สวัสดีค่ะ Good morning กับ Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ เจอกันตอนเช้านะคะ เช้าวันนี้เช้าวันพุธนะคะแม่บ้านเลิกงานมาแล้วกับฝ้าวไปส่งลูกนะคะแล้วมาส่งไปส่งแมทธิวกลับมาส่งโซฟี่แบบมาหับแมทธิวกับโซฟี่อยู่บ้านก็ไปส่งแมทธิวกลับมาส่งโซฟี่อีกนะคะ แล้วก็แม่บ้านก็กลับไปซื้อกับข้าวใหม่ <laughs> ว่าเพราะว่าแผนว่าสิเฮ็ดแหนมปีกไก่นะคะมาเบิ่งว่าแม่บ้านได้หยัง โอ้ยได้อะไรนะคะ อันนี้ปลาร้าสิส่ง อันนี้ก็เพราะว่าพี่เพิ่นให้มาขายน้ำปลาร้าแม่บ้านก็เลยลงขายใน eBay นำนะก็เลยได้ขายขวดหนึ่งแต่ค่าส่งมันสิแพงนะคะ เพราะว่ามันหนัก มันคล้ายๆว่าค่าส่งกับค่าน้ำปลานี่ราคาซ้ำกันเลยล่ะว่าซั่นแต่ว่าก็คนอยากเนาะมันก็ซื้อซ้ำขวดไปซื้อพอได้หายกินมันก็ซื้อได้เองสินะคันบางเมืองที่บ่มีคนไทยขายเองสินะมื้อแลงนะคะแม่บ้านสิเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดดอกแม่บ้านสิอบพิซซ่าก็เลยซื้อ garlic slice garlic bread เนี่ยล่ะ garlic slice มานะคะว่าสิกินมื้อแลงนี่ล่ะแล้วก็ได้พิซซ่า มันก็ราคาถูกๆนะคะเพราะเป็นพิซซ่าที่ว่าอบใหม่ๆนะคะ มันก็เป็นพิซซ่าที่ว่าสำเร็จรูปมา อันนี้ประมาณปอนด์49นะคะซื้อมา3อันให้พ่อบ้านให้ลูก แม่บ้านว่ามื้อแลงนี่แม่บ้านสิเฮ็ด red curry ไปสู่หมู่ที่ทำงานกินนะคะ เพราะว่าวอร์ดที่ไปเฮ็ดประจำตอนนี้เริ่มมีหมู่แน่แล้ว <laughs> แต่ก่อนบิลลี่ no mate <laughs> บ่ค่อยมีเพื่อนมีหยังเพื่อนฟิลิปปินส์นี่ล่ะบ่แม่นเพื่อนคนไทยค่ะเพื่อนฟิลิปปินส์กับฝรั่งนี่ล่ะเขาก็กินอาหารไทยนี่ล่ะเขาบอกว่าเขาอยากเธอคือเฮ็ดผัดไทยเป็นบ่มันก็เฮ็ดได้เลยเนาะผัดไทยแม่บ้านก็เฮ็ดสู่ลูกสู่สามีกินอยู่แต่ว่ามันใช้เวลาแม่บ้านก็เลยว่าตอนแรกแม่บ้านก็บอกเขาว่าแม่บ้านสิเฮ็ดผัดไทยแล้วไปสู่เขากินแม่บ้านเลยเปลี่ยนใหม่แม่บ้านสิเฮ็ด red curry สิหุงข้าวกับ red curry ไปอันนี้ไว้ก่อนไปซื้อกะทิมาเพื่อนะคะเพื่อบ่มีสิเฮ็ดไปจักน้อยหนึงบ่เฮ็ดสิเฮ็ดไปจักกะว่ากล่องหนึงนี่ล่ะกล่องใหญ่จักน้อยจังซี่นะแล้วก็ข้าวเอาไปแม่บ้านก็ไปได้ hot chocolate นะคะอันของยี่ห้ออยู่อันนั้นล่ะมื้อไปช้อปปิ้งมามื้อนั้นซื้อมาผิด เขาอยากได้ peanut butter smooth แม่บ้านเพิ่นซื้ออัน biscuit spread ว่าซั่น biscuit smooth เห็นว่าจะ smooth ก็เอาเบิดแล้วนะ อันนี้มันว่า peanut ซื้อมาถูกแล้ว แม่บ้านไปลอยกิน <laughs> เปเล่ของพ่อบ้าน ขวดน้อยๆนะ แม่บ้านก็ว่าแม่นพ่อบ้านเราเปิดแล้วเนาะแม่บ้านพ่อบ้านเราเปิดกินแล้วเพราะว่าแม่บ้านไปเห็นมันมีฮอยเปิดแม่บ้านเลยเปิดแม่บ้านก็เลยว่าพ่อบ้านเรากินก่อนแม่บ้านก็เลยกิน เราเลยไปถามลูกบ้างซะว่าผู้ใดกินเปเล่แม่นเธอแม่นซุ่มเด็กน้อยมันลอยกินหรือแม่มันลอยกินนะแต่แม่บ้านก็เลยซื้อแบบ ถึกๆนะแบบบ่ได้มียี่ห้อมากมายให้พ่อบ้านซื้อมาคืนเรา อยากได้แพงๆก็ค่อยอดเอา ค่อยสิซื้อ มันก็แค่3ปอนด์75นะ นี่นะแล้วแม่บ้านก็ซื้อแซลมอนแม่บ้านสิเอามาอบกินกับข้าวกับแจ่วที่แม่บ้าน เฮ็ดอันแจ่วมะเขือเทศนะแม่บ้านมักกินแม่บ้านสิอบระหว่างไปอาบน้ำแม่บ้านก็สิอบไว้อบไฟอ่อนๆ มาก็สิมาลวกผักเพราะว่าข้าวก็มีแล้วนะคะก็สิกินเพราะว่ากินแล้วก็สินอนบ่กินข้าวเที่ยงข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินนำกัน นี่นะคะปีกไก่ แม่บ้านสิมาเฮ็ดแหนมปีกไก่ ก็บ่เชิงว่าสิเฮ็ด ขายหรอกแม่บ้านสิเฮ็ดไปแจกเพื่อนเพิ่นซิมนำซะก่อน เฮ็ด3กล่องซื้อมา3กล่องมันก็บ่แพงนะคะมัน ปอนด์49นะคะ กิโลหนึ่ง ปอนด์49 4 3 12 100ประมาณ120กว่าบาทนะคะคันเอาเงินไปคิดเป็น4บาท โอ้40กับประมาณ120นะ4 1 4 4 2เป็น8 4 3แม่นบ่4 1เป็น4 4 2เป็น8 8 9 10 11 12 4 3 12ประมาณ120นะคะสมัย เดี๋ยวแม่บ้านสิมาหั่นแม่บ้านบ่เฮ็ดปีกใหญ่นะคะแม่บ้านสิหั่นครึ่งหั่นครึ่งหั่นครึ่งนะคะแล้วก็ค่อยสิหมักใส่กระเทียม เขาก็จะมีสูตรของเขาอยู่นะไม่บอกหรอก ผมไปเบิ่งใน YouTube นะ <laughs> สูตรเขาบอกอยู่ใน YouTube สูตรอร่อยอร่อยนะเต็มใน YouTube นะคะเดี๋ยวแม่บ้านขอไปอาบน้ำเที่ยวนี้ที่ฟ้าอาบน้ำลงมานะคะ ก็ มากินข้าว ตอนแรกเขาสิเฮ็ด red curry นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านไปค่อยมาเบิ่งอาหารเช้าแม่บ้านนะคะเนาะ นี่นะคะแหนมปีกไก่ของแม่บ้านหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพรุ่งนี้ถึงจะแพ็คนะเก็บไว้1คืนนะคะ หมักใส่กระเทียมนะคะ เรียบร้อยแล้วล้างก่อนอย่างดีนะคะก่อนสิเฮ็ดแล้วแม่บ้านก็สิไปอาบน้ำก่อนบานนี้หิวข้าว อาหารเช้านะคะย่างปลาแซลมอนกับแจ่วตามเคยนั่นละกันลวกผัก นะคะแม่บ้านก็สิกินแล้วก็สิไปนอนพักผ่อนมื้อแลงก็สิเฮ็ดอาหารนะคะก็สิเฮ็ด red curry อบพิซซ่านะคะมากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงกับแม่บ้านนะคะ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วนะคะกะสิทำการพักผ่อน อันเห็นขาวๆนี่บ่แม่นหยังเด้ ครีมรักษาฝ้า เขาบ่ให้มันถูกแดดแล้วแม่บ้านก็ปิดผ้าม่านแล้วก็สินอน จัก3 ชั่วโมงก็เอาละล่ะ เข้าอีกหนึ่งคืนนะคะ เอาก็พอกันตอนแรกเฮ็ดกับข้าวนะคะ พักผ่อนจักหน่อยก่อนจักสิหลับบ่หลับ อ้ายเหนื่อย อยากสวยก็อยากสวย
อันนี้คืออาหารเย็นนะคะ ที่จะเอาไปที่ทำงานไปแชร์กับเพื่อนนะคะกล่องใหญ่อยู่นะคะ red curry แล้วก็ rice แล้วก็ข้าวสวยนะคะห่อไปที่ทำงาน นี่นะคะห่อเรียบร้อยแล้ว อาหารเย็นคุณสามีนะคะ ร้อนๆอยู่เลยกับข้าวนะคะ ครัวคุณปิ๋วพร้อมเสิร์ฟ red curry
สวัสดีค่ะ ตอนเย็นแล้วนะคะ วันนี้ฟุตบอลอังกฤษนะคะ กับเดนมาร์กมั้ง แต่ว่าแม่บ้านบ่ได้หยุดนะคะ แม่บ้านทำงานเมื่อแลงนี่ทำงาน คืนนี้คืนที่สองที่ทำงานต่อกันนะคะ ตาก็เลยเป็นซี่เมื่อยๆจักหน่อย <laughs> แต่ว่าเป็นอย่างนะคะ มื้ออื่นก็หยุดมื้ออื่นก็หยุด วันนี้คืนนี้นะคะแม่บ้านเฮ็ด red curry กับข้าวเจ้ากับหุงข้าวมาสู่หมู่เพิ่นกินกับหมู่พวกฟิลิปปินส์นี่แหละค่ะเป็นนางพยาบาลกับเป็นทั้งเป็นวอร์ดนี่บ่มี healthcare เป็นฟิลิปปินส์มีแต่นางพยาบาลเป็นคนฟิลิปปินส์และส่วนมาก healthcare สิเป็นคนอังกฤษจังซี่นะแม่บ้านก็เป็นคนเอเชียผู้อันคนไทยผู้เดียวล่ะ <laughs> อยู่โรงพยาบาลนี่ที่ว่าทำงานเป็น care นะคะ มีอยู่สองคนนะคะ ที่เป็นคนไทยส่วนมากเขาก็สิเป็น housekeeper เป็นหยังกันจังซี่นะ คนไทยก็หลายคือกัน แต่ว่าแม่บ้านก็บ่ได้เห็นกันซุคนนะคะบ่ได้เห็นกันซุมื้อเพราะว่าต่างคนต่างเฮ็ดงานคนละวอร์ดมันเป็นโรงพยาบาลใหญ่นะคะ ขนาดอันที่เป็นหมู่แม่บ้านที่ว่าเป็น healthcare คือกันก็บ่เห็นกันว่าจักว่าเท่าใดเดือนละ <laughs> คุยกันแต่ทางเฟซซื่อๆทักทายกันซื่อๆต่างคนต่างยากล่ะก็มันบ่ได้ไปไสจังซี่นะก็นะคะสู้ๆนะคะมื้อแลงนี่ก็อิงแลนด์ก็ขอให้ชนะนะคะ <laughs> ดีแล้วบ่เบิ่งเบิ่งนี่ใจสิขาดย่านลุ้นนำว่าซั่นนี่วันนี้ก็วางเช้าก็เป็นฝนลิ้นฝนตกอยู่บ่บ่นะคะ อากาศเย็น อันนี้ก็ประมาณห้องก็สิทุ่มหนึ่งอีก5 นาทีทุ่มหนึ่งนะคะ อีก5 นาทีทุ่มหนึ่งเดี๋ยวจักหน่อยบ่ายๆก็สิเดินไปละล่ะก็สิเดินไปที่ทำงานนะคะ พรุ่งนี้วันนี้ก็ทำแหนมปีกไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่บ้านก็สิแพ็คมื้ออื่นสิลองเครื่องแพ็คที่แม่บ้านสั่งมาสิลองแพ็คลองเบิ่งเครื่องแพ็คสุญญากาศที่จริงแม่บ้านเห็นเขาขายอยู่ LD อยู่แม่บ้านบ่ได้ซื้อหรือลิโดนี่ล่ะบ้านนี้มาซื้ออยู่ใน eBay จักมันสิได้ส่ำใดนะคะ <laughs> เคยซื้อมาเทื่อนึงซื้อเป็น ซื้อแต่โดนแล้วตอนนั้นแม่บ้านเฮ็ดยังขายอยู่ใน eBay นี่ล่ะก็ซื้อเป็นเครื่องซีลพลาสติก ที่ว่าเป็นเครื่องทำความร้อนซีลแต่ว่ามันบ่ได้ดูดอากาศ อันนี้มันเป็นดูดแล้วก็ซีลพร้อม แม่บ้านก็สิใช้ลองเบิ่งนะคะมื้ออื่นก็สิอันที่ว่าทำแหนมปีกไก่นั่นก็บ่ได้ว่าเป็นขายเป็นจริงเป็นจังมากมายหรอกค่ะก็สิไปให้หมู่เพิ่นซิมเบิ่งก่อนหน่อยๆแหน่ๆ แล้วก็อันผู้เพิ่นสั่งแล้วเพิ่นมั่นใจในฝีมือเพิ่นสั่งแม่บ้านก็สิเอาไปส่งนะ ค่อยๆอันนี้อันรายได้พิเศษรายได้เสริมค่าขนมซื่อค่ะก็บ่ได้เป็นจริงเป็นจังมากมายดอก <laughs> เฮ็ดพอแก้เซ็งพอม่วนแปลงซั่นล่ะ เอาอะไรคะขอให้รักษาสุขภาพกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามสาวร้อยเอ็ดในต่างแดนอังกฤษนะคะ Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ สวัสดีค่ะ จะเจอกันมื้ออื่นนะคะ มาเบิ่งว่าสิแพ็คเป็นจั่งใดมื้ออื่น